ถ้าเบิ่งเด้อ ฟ้าสลัวสลัวแนวนี้ บ่าวมีสิไต่กินนูนได้บ่ โอ้ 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 มาเบิ่งกันคักๆ เลย เอาแบบ นับเอาเลยอะ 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 โอ้ บินเต็มป่า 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 บ่ต้องหนี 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 หนีบ่รอด เห็นไฟบ่ได้ตั๋ว แบบว่าคู่มื้อนี้มันเก่งแล้ว เห็นเฮานี่บินไปก่อนน่ะนะ คู่มื้อมันเก่งแล้ว อย่าหนี แม่ดารามาเบิ่งเอาเด้อ แม่ดารามาเบิ่งเอา นี่สิลงฮูนี่ นั่นฮู เห็นบ่ นี่ฮู เอิ้นหาแต่แม่ดารา แม่ดาราเป็นไผพันว่า เดี๋ยวบ่าวมีสิพาเปิดโตแม่ดารา แม่ดาราเป็นผู้ใดจั่งใดนั่น บินอีกแล้ว บินอีกแล้ว บินอีกแล้วแม่นบ่มึง แม่ดาราเป็นไผพันว่า <laughs> แม่ดาราเป็นคนคนหนึ่ง เป็นบุคคลปริศนาลึกลับอยู่ เดี๋ยวบ่าวมีพามาเปิดตัว เราบ่เคยเชื่อว่าของอยู่หมู่นี้มีอยู่จริง เราบ่เคยเชื่อว่าของหมู่นี้มีอยู่จริง เห็นไฟมันสิบิน เห็นไฟมันสิบิน ไปเรื่อยๆ พี่น้องผม โอ้ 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 เห็นบ่ซั่นนี่ เห็นบ่ซั่น เห็นบ่ซั่นนี่ นี่ ก้นได้ก้นไป ผู้ใดมักก้นมาก้น ผู้ใดมักก้นมาก้น บ่าวมีบ่มักก้นนำไผ เห็ดเผิ้งเด้ เห็ดเผิ้งบ่เกิดเว้ยมื้อนี้ บ่าวมีบ่มักก่นนำไผ บ่าวมีบ่มักก่นนำไผ มีเวลาแค่บ่เกิน 10 นาทีอะ ตอนเนี้ย ที่เฮาสิได้ มีเวลาบ่เกิน 10 นาที คันเกินนั้นมันก็ลงดินเบิดแล้ว เอา บินไปไส บางหันบินไปไส โอ้ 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 ไสล่ะตัวบางหัน เอ้ย บูดงไปโลดเด้บ่าวมี บ่ได้สนใจเด้ เจ้าว่าบ่าวมีมักหลงป่าพุ้น อีกสองตัวเห็นบ่พุ้น งามๆ เลย เอา มันมีเวลาเก็บแค่ 10 นาทีพี่น้อง ได้น้อยได้หลาย ได้น้อยได้หลาย พี่น้องพิจารณาเอาเด้อ บ่าวมีบ่สามารถสิบอกผู้ใดได้ <laughs> แม่ดารามาเบิ่งเด้อ แม่ดาราเด้อ บินอยู่ไส โอ้ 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 บินมาหา หมานไผหมานมันละวะ ฮ่าฮ่า เอา มื้อนี้เอาเหล้าขาว บั้งใหญ่ มื้อนี้เอาบั้งใหญ่ มื้อนี้เอาบั้งใหญ่เนาะครับเนาะ พี่น้องผม มื้อนี้เฮาเอาบั้งใหญ่ ไปสิถ่ายคลิปสั้นถ่ายบ่ได้เลย เพราะว่าหยัง คลิปสั้นถ่ายบ่ได้พี่น้อง โอ้ เอา บ่ได้จักตัว ตัวนี้ก็บิน พลาดเลย ทั้งสองตัวเลย โอ้โห เสียดายเลย บินหนีเลย โอ้ โอ้ ตกใส่วะ โอ้ นั่น เอาตัวนี้ได้ สองตัว พลาดตัวหนึ่ง พลาดตัวหนึ่ง ไปเรื่อยๆ เฮาไปเรื่อยๆ พู้น ว่าแต่จับ ว่าแต่จับ ว่าแต่จับก็ตกปั๊บโลด บ้า คือสิเก่งแท้เนี่ย คือสิเก่งแท้ครูบา มาเบิ่งว่า 10 นาทีเฮาสิได้จักตัว 10 นาทีเฮาสิได้จักตัว มาเบิ่งกัน พอป่นแล้วมั้งนี่ อุ้ย พี้อีกสองพี่น้อง ใจเย็นๆ คันไปแฮงมันบินตั๊ว ตัวใดบินได้มันสิบินนี่ เบิ่งเอานี่ งาม งาม อยู่พี้อีกสี่ห้าตัว ถ้าเบิ่งเด้อ คันป่าไม้สั่นแนวนี้ ทันกะทัน บ่ทันกะบินน่ะ เบิ่งความสวยงาม แม่ดารายังคิดว่าเอามาติดไว้อยู่เลย ได เป็นได เป็นได แจ๋วอะ นั่น บ๊วยเว้าบินล่ะ บ๊วยเว้าบินล่ะ เห็นบ่ เออ ง่ายๆ ขำๆ อะ ส่วนตัวบ่าวมี สำหรับบ่าวมีแล้วขำๆ อะ สิไปแบ่งสองเฮือนมื้อนี้ บ่ได้ขายเด้อครับเด้อ เต็มที่ก็เอาไปแลกบักสองซาวสำหรับบ่าวมีนะ มีคำว่าขาย มีแต่คำว่าปันกันไปกิน บ่าวมีคิดแนวนี้ บ่เคยคิดหลายกว่านี้ หรือผู้ใดอยากให้ต้นทุนไปว่าซั่น สู้เมื่อยสู้ใด เป็นกำลังใจให้ก็เอา ให้เงินไผบ่เอา แต่ว่าผู้บ่มีกิน กูอยากแต่ว่ากูไปหาบ่เป็นหาบ่ได้ ก็บอกมาพี่น้อง กูอยาก กูไปหาบ่เป็น กูหาบ่ได้ว่าซั่น บอกบ่าวมีมา บ่าวมีก็พร้อมจัดให้พี่น้องผม ทางนอกก็มี เป็นคลิปบ่าวมีที่เบิ่งแล้วโคตรง่ายแม่นบ่ แต่ว่าลองมาเฮ็ดเบิ่งเด้อ เบิ่งอะโคตรง่าย แต่ว่าลองมาเฮ็ดเบิ่ง ลุงเขียว ฝากไปถึงลุงเขียว ฝากไปถึงอ้ายเลดมี่ ฝากไปถึงอ้ายเล่าและนาย ฝากไปถึงอ้ายถือกล้องประคองชีวิต ฝากไปถึงอ้ายถือกล้องประคองชีวิต แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ของแท้ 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 เอา 10 นาทีไป พอ <laughs> เต็มขวดอ้าเนี่ย พอ ส่ำนี้พอครับ เอามื้อส่ำนี้ เฮาหาไปกิน บ่ได้หาไปขาย หรือว่าผู้ใดสิให้เป็นกำลังใจให้ต้นทุนจักบั้งน้อยบั้งใหญ่ก็แล้วแต่ บ่าวมีก็สิให้ไปกินคือเก่าเลยครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เนี่ยมันเบิดเวลาแล้วส่ำนี้ เพราะว่า เอาอีกจักตัว อีกจักตัว เฮ้ย เจ็บมาราธอนครับ ว่าว่างหันพี่น้องคราวเดียวอะ อ่ะ ตัวสุดท้ายเด้อ แก้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่ล่ะต้นมันกินก็ได้